เฮ็ดบ่
ตามใจคนเฮ็ดรถไป ตามหงไปสบายมาเอาค่ะ
ป้าลุงยังว่าดีเนาะว่ามีอันว่า อย่างก็เพิ่นว่านะมีเอื้อยมีอันพี่อ้าย ลงมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินที่ลงมาก็ยังเอิ้นลงมา
เนาะ ว่าล่ะ
เพิ่นบ่ว่าเพิ่นน่ะนะ
เออ จักสิว่าในใดพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็บางที่เฮาก็
ถ้าลุงบ่ว่าเพิ่นน่ะ เราสิอาจสิว่าอยู่แล้วเราหักบ่าหลังไม้ว่ะ
แบบ ในใจแล้วติ <laughs> บ่คันว่านี่ค่อยว่าซะก็คือนี่ถ้าว่านี่เฮาสิบ่ลงมาเฮ็ดได้ได้เจ้าว่าบ่เฮานี่ก็สิเมื่อเฮ็ดแบบ
ว่าคือ
กับครอบครัวอ่าเฮาเองนะพี่น้องเอ้ยอย่างเช่นเฮือนแม่น้องเชอเนาะเฮือนปัตเตอร์แบบนี้กับเฮือนป้าใหญ่เฮือนน้องนางเฮานี่เนาะก็
เอ้า
แบบกันเองกันเองนะพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดแบบ มาแล้วอะเก้
มาสิลูกมีหยังสิกินออกมาสิ
มาหยังก็มาสู่กินก็มา ว่าล่ะ
มาเลิศได้กินนะสิ
เออเจ้าเอ้าเจ้าได้กินยังชานะ
โอ้ กินฮะ
พอได้กินยังนี่
กินนมจ้ะ
มากินน้ำได้ใช่ไหม
กินนมจ้ะได้เลย
มาสู่อุ้ยชุดงามแท้นี่
ได้เลย
คนมีผมไม่ใช่ชุดกระโปรง <laughs> บอก มาเลย ทุจ้า
หืม
อุ้ย
บูด
มันบูด
ม
<laughs> มันบดแดดบ่มันจังบูดนะบ่
มันบ่แดดใช่ลูก อากาศกันอัพจ้ะ
มาละ อ่าจะลงมาอย่างนี้มากินได้ไหม
มาดินนะลูก
มา มาสู่ป้ากินบ่ อุ้ยบ่ได้มีอย่างกินใช่พอได้จ้ะพอใช่จ้ะ
สวัสดีพอเมื่อบ้าน
อ้าวมายามใดก็เมื่อแต่บ้าน
กล้วยแม่แม่เป็นปลูกว่ะ
กล้วยมาแต่พุ่นนะ
ต้นกล้วยล่ะ
เอาต้นมันมา
เอาต้นมันมาเอาดี
เอ้ยคือบ่เมื่อน้ำใช่เลยจะคือเมื่อน้ำพ่อเจ้าว่า
บ้าเสร็จ
เอ้ยเมื่อน้ำกว่า
มา มาจังมาป้าป้าไปนอนทั้งคุณป้าห้อนเด้
ให้ไป ฮ้อนฮ้อนมาเลยเนาะเอ้าคือฝนที่ตกนี่เลย
อ้าวเด้ อันนี้จังมา
ฝนที่ตกแล้วมานี่
อ้าวเอ้ยเจ๊คนสวย
ยังแต่งอยู่ติ
เจ๊คนสวยก็อยู่นี่
ยังแต่งผมอยู่
ใส่ใจเด้เนาะ
เยอะแต่งสวยสิไปใส่เด้นี่
งามแท้
หาอย่าเฮือดนี่แล้วล่ะ อันนี้ได้จ้ะแต่งสวยสิไปใส่ด้วยกับแพงนะแพงนะ
ไปใช่
แพงนะ
ลูกหากินตำหุ้งจ้ะ
<laughs> ตามหงอีกแล้ว ตามด้วยแล้วสิยากจังเนาะ
เอาอย่าไปเตอปิดบังนาวลงมาโอ้ถ้าว่าใส่สะออด ถุงบากไง
ปิดออกมายังหลายแท้ ยังคนรักบ่
มันใส่กระปุกไว้เพิ่นว่า
ใส่กระปุกกะจะกินไปใส่กระปุกอะไร
นี่เป็นหน่วยใหญ่ๆวะ
จะกินไปใส่กระปุกอะไรมันจังสิอยู่มันจะกิบนั่น
เพื่อ พาพากระปุกไว้แล้วก็ยัดลงหั่น
แล้วก็ใส่ตู้เย็นบ่สิบ่
ไว้ ไว้ใส่ตู้เย็น
มันก็บ่มีกระปุก ไงปานนั้นนะเห็นเอามาหลาย
เราใส่ผักใส่หญ้า
ฮะ
อาจจะได้หมานาวมันคือกันนะติ
แล้วยังบ่ได้มีแนวกินมานี่พี่น้องเลยเนาะเออได้อุปลากินบ่
บ่
กินข้าวเลย
กินแล้วสิลูก
กินข้าวกับหยัง
กินชิ้นแห้งน้ำลูก
เฮ้ยกินแต่น้ำลูกตลอด
ยำป้อนลูกชิ้นแห้งแต่เมื่อนั้นแล้ว
อันปลาแต่เมื่อวานนี่
เบิดเดี๋ยวบัดนี้
ลูกเอามาเมื่อวานนี่ได้แล้วก็หักอุชอดนี่ดอกแกงนะแกงปลาขาว
เออ เออ กินว่าสตำพู
กินอยู่กันบ่เฮ็ดให้กินนะ
อยากอยู่ลูก
เฮ็ดสิเผ็ดสิแซ่บนัวเด้อ
เฮ็ดเฮ็ดตามใจคนเฮ็ดบ่
ตามใจคนเฮ็ดโลดไปตามหงไปสบายมาจะเอาค่ะ
ป้าลุงยังว่าดีเนาะว่ามีอันว่า อย่างก็เพิ่นว่าน่ะมีเอื้อยมีอันพี่อ้าย ลงมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกับพี่ก็ได้โอ้ยแบบบางมื้อบ่ได้เอิ้นนั่นบ่ได้นั่นก็ยังเอิ้นลงมาว่ะ
เนาะ
ได้ลงมาก็ยังเอิ้นลงมาว่ะ
ว่าล่ะ
เพิ่นบ่ว่าเพิ่นน่ะนะ
เออ จักสิว่าแนวใดพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็บางที่เฮาก็
ถ้าลุงบ่ว่าเพิ่นน่ะ เราสิอาจสิว่าอยู่นะเราหักบ่าหลังไม้ว่ะ
แบบ ในใจแล้วติ <laughs> บ่คันว่านี่ค่อยว่าซะก็คือนี่ถ้าว่านี่เฮาสิบ่ลงมาเฮ็ดได้ไดเจ้าว่าบ่
บ่ลงมาเลยเลยจุ่มอ่ะ
บ่ลงมาเลยเด้อเนาะ
บ่ลงมาใกล้เลยเด้อ
เพราะว่าคือเฮานี่ก็สิเมื่อเฮ็ดแบบกับครอบครัวอ่าเฮาเองนะพี่น้องเอ้ยอย่างเช่นเฮือนแม่น้องเชอเนาะเฮือนป้าเตอร์แบบนี้กับเฮือนป้าใหญ่เฮือนน้องนางเฮานี่เนาะก็
เอ้า
แบบกันเองกันเองนะพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดแบบอยากกินหยังว่าซั่นนะ
อยู่เฮือนก็บ่มีหมู่อีกไปข่อยก็ได้
อยากกินหยังก็เฮ็ดแบบ สบายสบายแบบคือกันกันเองหั้นนะเนาะคันว่าว่าเพิ่นว่าสิเฮ็ดเป็น
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
แบบนั้นแบบนี้ก็ ก็บ่เคยเห็นว่าเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเนาะทั้งเอ้ยทั้งอ้ายก็ปกติเบิดเอ้าคนตกนะ
ตกนะลูก แล้ว
จะ
ทางป้าทางลุงทางอ่าพี่อ้ายหรือว่าลุงเนาะก็
ตากะว่าลงมาคือเก่านะลูก
ไม่เอา
บ่ได้ว่าดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ เพียงแต่มีกินนะกินน้ำกันตลอดนั่นแหละเนาะอันนี้ให้แม่ไปตำหงสู่ป้ากินอีกแล้วเนาะอ่าอยู่น้ำป้าได้เสียเด้อให้แม่ไปตำหงเด้อ
พ่อก็ว่าน้ำใจเด้อสะดุ
ว่าน้ำใจเด้อ บ่มีไผว่าดอกนั่นล่ะเนาะ
ว่าให้ได้ยินน่ะบ่ลงมาหาเลยได้พ่อนะ
<laughs> บ่บ่ลงมาหากะยาได้สิขึ้นไปหาอยู่
พ่อไปพ่อมันดิ
<laughs> พอไผพอมันเดี๋ยวนี้กันเนาะคันว่าบ่ลงมาก็ขึ้นไปหา
อืม
คันบ่ขึ้นไปหาก็โทรไปหา บ่ได้ปะให้เพิ่นอยู่ผู้เดียว <laughs> บ่เหงาดอกเนาะอ้าวเดี๋ยวให้แม่เพิ่นไปตำหุ่งสู่กินพี่น้องให้เพิ่นลงมาหาตำหุ่งสู่กินเด้
บ่เหงานะติ เอาเอาขนมกินเอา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 
ไปไป
เท
กินติดหุ่นดงหุ่นดอยไปพุ่นน่ะซาแล้วบ่เป็นหวัดดอกน่ะ
ยังเสร็จแล้ว
อ่ายังติดอยู่หั่นน่ะ กินขนมบ่หวานบ่หวานอยู่บ่
บ่ขนมเล็กน้อย
ขนมเล็กน้อยขนมข้าว
จืดจืด
พอให้อมดินติ
อืมพอให้อมดิบ เอานั่งลงเลยอ่ะ
มามามา อ่าอ้ายมาดินน้ำน้องเลยมาได้ไปโรงเรียนบ่ยับเข้าอีกเด้อตกเลยนี่
อาบน้ำ
ฮะยับเข้าอีกเออ
ใช้อาบน้ำ
ฮะ อาบน้ำแล
อาบ้น้ำให้ทาแป้งอีกได้
ว อ้ายอาบน้ำให้ทาแป้งอีกเลยอยู่บ่
อาบน้ำเพื่อนจ้ะ
บ่มาได้ไปโรงเรียนบ่ลูกมื้อนี้อ่ะสบายดีป้าลุงแน่ล่ะ
สวัสดี
บ่คือบ่ไปโรงเรียนมื้อนี้ เมื่อวานนี่ฝนตกพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปทั้งสองคนเลยน้องเชอก็บ่ได้ไปไอ้ตาก็บ่ได้ไป
อืม
มามื้อนี้ก็เพิ่นพักบ่พักบ่มื้อนี้คือลาเองบ่
เอาคูลาให้
เออสักกุลาให้ <laughs> เพลงบ่น้องจุกนี่
ชิมิชิมิชิมิ
อ่าชิมิชิมิเพลงบ่น้องนี่
นิ้ว
เห็ดสองนิ้ว <laughs> ตัวนี่เห็ดสองนิ้วเนาะ เอ้ยเห็ดอ้ายเห็ดน้องเห็ดบ่เป็นจ้ะน้องยังน้อยอยู่จ้ะ
น้อย
ฮะ
มีเต่าปะไถ
แม่ไปเอามาหุ้งใช่ละโอ้โอ้โอ้
บ่
แม่ไปเอามาหุ้งมาตำสู่กินจ้ะ
อีลา
เฮ้ยอีหลาบ่เอานะแม่อีหลาเพิ่นนี่มึงแน่หมุนมาหาป้านะมึงแน่มึงแน่อีหลาล่ะโอ้ยมึงแน่จ้ะ <laughs> อีหลาเพิ่นก็หมุนมาหาป้าอยู่นี่ เพิ่นดะเพิ่นดะโอ้ยเพลงแท้ดิขอดมมันก่อนน้องอันนี้ เพิ่นเพิ่นเพิ่น <laughs> จะมา น้องตดใส่จักอันนี้เหรอ
อ่าน
น้องตดใส่บ่ไอเป็นไข่บ่ เป็นไข่ โอ้ยมีแต่ขี้มันห่อนอ่ะน้องไปด้วยมึงเนี่ยน้องมาหมุนป้านะมึงเนี่ย มาน้องก็หมุนได้ป้า ฮะ
น้ำมุน
อยากหมุน หมุนตกคนน้องก็แปะอยู่
อืมอืมก็แน่นอน เอาเลย
ห้องเพลงนะสั่งหะ เอาบ่น้องเนี่ยเอาน้องเนี่ยแต่งตัวงามแท้เนี่ย น้องอย่าไปนำเด้อเอาน้องอึ๊บอึ๊บอึ๊บ น้ำมันได้เอาน้ำถ้วยหั่น อุ๊บอุ๊บอุ้มแพ้ป่ะ <laughs> ฮะ ซ่ายังแค่ซ่าล้างถ้วยล้างบวงนะเห็นบ่น้ำอันถ้วยบวงน้ำหันเนี่ย
ซ่อนให้ไว้อย่าให้เห็นแม่เสียของเธอ
เอาน้องเนี่ยค่ะ นี่น้องกินนะ มันห่อนนะเฮ้ยแต่แต่น้ำตัวนี้เออ หาดอกมะฮุ่ง
แม่
ให้แม่แล้วตำมะฮุ่งเด้อ ฮะ
ไปยืมกูได้ให้กูเลย
<laughs> แต่น้องให้ยืมดีกว่าบ่มีก็ยืมกันได้บ่
ซ่อนให้ไว้
ให้น้อง
อย่าให้
เอาน้องถ่าแม่เราสิตำมะฮุ่ง <laughs> แต่เนาะ
มาจะบะ อร่อยขนมมีประโยชน์
ขนมมีประโยชน์ขนมยังมีประโยชน์ ฮะ
ขนมผลไม้
ชุกโอ้ยบาดกับมะฮุ่งจนชุก
ตู้ ปูเมาเชียว
บ่ละ แต่งตัวงามแท้สิไปใช้เอ้ามึงเนี่ยผมรุดนั่นน่ะยังติ้วขาดได้บ่ใช่ไหม
บ่ได้ค่ะมันดู
เออไม่ขาดนั่นว่าสิดอกสิไปใช้สิดอก
อย่ามัน ไปใส่
เอาน้องถ่าเด้อ
ไปสิพาไป
เอาน้องถ่าเด้อไปเอาน้ำมากินก่อนเด้อ
โอ้โอ้แม่
ให้สิพาไปใช้น้องตาน้องไปเฮือนนี่แหละซะ
อาบะ ลาบากาสตุโนสตุนิ เวียนเทียนบ่
เวียนกับแมลงผู้แล้ว
โอ้เจ็บเจ็บ
อันยังนี่เบให้เบหัวอยู่นี่บ่
จบเลย
เกลือยัง
เด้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 
ใส่บ่
เกลือขึ้นนี่
มะเขือนี่นะ
ไปน้ำป้าลังแดง
นี่ก็สิใส่อยู่
ให้คลิปอ้อมทาซะ
ใส่อยู่มาแล้ว
มันบ่อ่อนบ่
แม่แม่หมดเลย มันสุกอะ
มาห้องนั่นนี่ดูดองแท้
คุณลองแท้
มาหุ้งผัดชิลอง
เนาะ
ทำไม
มาหุงนังนี่คือลองแท้ มาตาป่ะ
ใครแม่บอก
มาตาบอก ใช้นมน้องได้ใช่ใช้นะต่อนะ
พ่อไอแม่
ในกระเป๋าค่ะนะ
พ่อแม่
แม่
เย้พ่อ
เดี๋ยวเด็ดผักบุ้งก่อน
หา
เอาบ่ผักบุ้งยังมีผักสลัดอยู่ได้ไปเตอร์ผักสลัดมาได้กิน
แม่แม่
เอาแม่แม่เอานมให้น้องกินนะ
บ่ได้บอกเตอร์เอาพระกงไปให้กระดาษ
อยากกินนมเนี่ยเดี๋ยวอาปากแค่อยู่โอ้ยนอนละเนาะ อยากกินจู้กินนมเร็วให้แม่เราตำหงสุกินนะ แพงน้องนะแม่ดอก คนใหญ่ห้าปีก็ยังว่าบ่ถองอยู่มันยังมาหุ้งยังนี่กูลองแท้ว่ะอุ้ยตาเนี่ยคนต่อยนี่ คนต่อยบ่ไปโรงเรียนนี่มื้อนี้ก็บ่ไปโรงเรียน
ครูลาให้บ่จักบ้า
ครูลาให้โอ้ยครูสิลาให้บ่ใช่ครูพักให้สิดอก โอ้ยเว้าก็บ่ถูก
ครูลาให้
ครูลาให้ <laughs> โอ้ยไอ้จอยนี่ ครูลาให้ว่ะ
เอาไงนะ
อย่าละบ่ดุ
ช่วยแม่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 โอ้
อันนี้อยากกินแล้วก็ฮ้อนมันฮ้อนเลย กินน้ำเลย
นะนะ
บ่ต้องเกลือมันดอก
ฮ้อนบ่
บัดเนี้ยออนมันยาเส้นนะทำ
ฮ้อนบ่ เฮ้ยเอ้าเอ้า <laughs> หลุดไปหลุดมาอยู่ ให้เรากินเจือๆนะกู น้องเอ้ย หุ่งหุ่งชุกจักหุ่งเพิ่ม นะ แม่เจอตำชุกกินก่อนพี่น้องเอ้ยตำหุ่งมัน
แกะมาเคีย
แซ่บแล้วนะใส่มะเขืออีก
เอ๊ะจะเอาอ่ะจะเอา
ใส่มะเขือ
จะเอาหรือเปล่า
ใส่มะเขือมักเล่น มีครบชุดอยู่สิไปแซ่บบ่
หายไปเลยกัน
บัดนี้แหละ
ไกลไป
หุ่งหุ่งเพิ่มแล้วไม่ต้องใช้น้ำตาลลายใช้มันน้อยหนึ่ง ก็ไปใส่เบิดนะ
ม้วนเน่า
น่ามา
เดี๋ยวเลยยังเก่า มันเกี่ยววง
มันเล่น ชื่อมาแต่คนโดนมาจักมันยังนะ มันจึงอยากเน่า
แสงลืมไหม
ปิดเบิดเลยจำนาวนะ
ยัง
อีนางแม่ห้องไหนแล้วห้องเอาตัวประเภทเด้อห้องประมาณตัวเพศ
อืมอยากกินน้ำตาลดูแล้วเอาตามบาทเดียวเลย
เด้อน่าสิตำให้ใหม่เด้อ
ตามเสริมอีกแล้วเนี่ย แม่ห้องตอบมันก็เลยแบ่งเสียงมาให้เขาแน่
<laughs> อืมแบ่งเสร็จไว้ให้พนายเตอร์เพิ่นบอกว่า เพิ่นบ่กินเผ็ด
บอกแล้วเกี่ยวมาให้จุ
แบ่งไว้ให้แน่สิตำเองโอ้ยแต่เก่ายังมักตำไอ้นางบ่ได้เฮ็ดเผ็ด
เพชรเพชร
บ่เราบ่ได้เฮ็ดเผ็ดปานใด
เผ็ดๆนี่สิมาเด็กน้อย
ยืดถึงเขาเขียวแล้ว
แซ่
กินน้ำ
แล้วเอาไว้
บๆนะ แซ่บๆนัวๆน่ะตำหุ่งไอ้นี่ดิ
ใครอ่ะ
ตำหุ่งมาให้เด็กน้อยกินน้ำอ่ะ
<laughs> น่ะตำหุ่งยังบ่ให้น้อยกินน้ำอีก เสียงแซ่วๆอยู่พี่น้องเนาะ ยัง
แล้วต้องไง
มึงจะ
ถ้าบ่มี เล็กน้อยผัดบ่ม่วนนะอย่างเช่น คือแต่เก่าน้องชิมเพิ่นเมื่อนอนเฮือนน้ำเจ้านั้นชงคนผู้เมียนั้นแบบแบบให้กันนะนะคือบ่ได้ปามกันซื่อๆใช่ไปใช่มันแบบ คือบ่มีหยังถามกันบ่มีหยังเว้าสิได้ <laughs> ใช่สิมีแล้วก็บ่ได้ปากนำกันคือให้กันนี่
น้อยมีเยอะ
ใครอ่ะ
อ๋อสวัสดีว่ะ
มันนั่นแหละเดือนนิดเดียวเอง
ซิม
ปาดมือได้ดอก
จุกนา
ปาดให้น้องบ่ปาดยาวน้องก็ปาดให้น้องกะ ปาดยาวแน่เดี๋ยวฉันเพิ่นมันจับจับน้องจับเลย น้องจับไปรุดมือได้ฮะ น้องจับรุดมือได้
เจ็ดกินอะไรที่ดีนะ
อืมปุ่มเห็นตาใช่แล้ว
มันหมูบิน
ไปเด็ดเอาผักบุ้งก่อน สีสัน ตำหุ่งเพิ่ม ซิมซิม พอประเดะบดร้านเตยอยู่ที่นี่ หมดแล้ว มียังยังคิวปั๊บเลยปั๊บเลยไป
ดีเลยไม่ต้องใส่
พอดีเลยก็พอดีนี่ถกใส่กระตุกนั่นเลยเอาผักอันนี้มาเลย
แซ่บเลย
ดีพอดีเลย
ใส่น้ำพริก
โอ้ตึ ตำหุ่งเพิ่มเลยนั่งนะพักนะนะพักสลัดน้ำมันเอามาบดจาน
หอมบะหอม สั่งทำนี่ไก่น่าจะแบบ
เอามา หอมเลย ตำยำใดแซ่บยำนั่น
กินน้ำหุ่ง
อืมใครก็
แม่ทำไม่กินไก่ที่จิแคบ
เออ
กินไก่กับกินหุ่งแล้ว
เนาะกินตีนไก่ไปเลยดิเอาใส่ด้วย
นี่ก็ไม่กินตาม
โอ้ไปกินกันได้
มีตีนไก่ก็กินตีนไก่พู้นแหล้วไปสิกินตำหุ่ง
เอาไว้เอาจอ
เอาเอาบ่วงมาใส่
แม่แม่จะก็บอกหายใส่อะไร
ปลาซิว ยึบ เงาไปเงาไปละ
ย่างไป
อุ๊บ
อ่าบ่ได้เด็กเด้อบัด เอาไปเด็กเลย
เงาไปหุ่นฮอนแดดได้นะ
จองแล้ว
มามามา มีมีน้ำสิเด้อ ปลาซิวน้ำน้ำหมอนพุ่นเด้มันได้ตักอ่ะเจ้าอยู่ถ่าเด้อล่ะเด้อให้หมูกินเด้อ เอาติ๊บข้าวก่อน
เมื่ออายุผ่านเลยฮะ
โอ้ยนะนะติ๊บข้าวให้นะ อ่ะอ่ะ นี่นี่
จับติดไปเลย
ส่งติ๊บผุดเอาเลือกกินติ๊บใด
ตัวยังไม่อีกครับ
ใช่ตาเด้ ก็บันเด้มาเด้อมาเด้อ
ได้บ่
อ่ะมามาพี่น้องมากินตำมังหุ่งมัน
โอ้ยเนาะ
ว่าลาไทยเฮ้ย
เนี่ยค่ะเนี่ยดิ
มือเลย
บ่กินบ่เรากินบ่
เรารัดเราชื่อเดียว
รอก่อนนะ
ใส่กันว่า เราว่าเราบ่กินบ่
เรากำลังจะไปเอาหน่อยหัวยังไงนะ
มีหอยเชอรี่อีกอันนี้
กิน
ยังไม่เห็นเลย อ่ะขอดูอีกกันบัตรนะ
ลูกปลาอ่ะ
อ่างมันนะ อ่างไว้ พี่น้องเลย
อืม
หอยเชอรี่ว้าหัวบักใหญ่ เก็บ <laughs> เก็บกินได้เลยบ่ให้เบิดสิไปใช่เนาะ
มาเลยมาเลย
มามามาพี่น้องมา
ให้บอกมากินในข้าวแล้ว
เก็บมากินน้ำ เนาะให้มันกินแต่ข้าวกินติเฮากะ อ่ะตั้งกล้องไว้ก่อนพี่น้องเลย
ถ้าเบิดงาน
บ่เบิดง่ายนะติ
จะทานใช่วัน
หืม
จะทานใช่วัน
นานเนี่ย
น้ำไหลลงมา
ลงกับสี
หลายบ่
พังเลย
เอาน้ำ
เก็บเอาบ่นี่น้ำมาแล้ว นี่นี่เอาจอกมาให้เอาออกมาให้มันน้ำมัน เย็น
ตาออกเรียบร้อย
เอา
ต้มสองน้ำผมว่า
เลย จอกได้ลูก เอาเอาไป เอาได้ไหม ได้ปะ กินไหมครับ เอ้ยอยู่ขวาเนี่ยง่ายกว่าไหม
เอาดิ เพชร
เพชร เพชรน้ำใจ
เฮ้ยเชื่อ
ทำบุฟเฟ่ต์ไปเสียไปสั่งหงวะ
เอาหู
หายอ่ะ
ตามใจก็มี
หายไปเลย
เฮ็ดสู้
ไม่น่ามองว่าตามไปคนเฮ็ด ไม่ได้ตามใจคนกินหรอปะ ให้ตามใจคนกินก็เด้อบอกเราอยู่นี่ ไม่ต้องเฮ็ดเพชรเด้อ
มันเพชรจึงไม่เนี่ย
ไปตาได้ค่ะ ไม่เห็นนะตา
เดี๋ยวเราต้องมา เพื่ออะไรคะด้วย
อะไรกันใช่ไหม
อะไรข้างหน้านะ เดี๋ยวจะนอนง่ายป่ะ
อืม
ไม่ร้อนนะ
เรื่องใหญ่มันต้องเอาตัวน้อยบ่
เฮ้ยอืม ใส่ถุงไว้ไปลุง ต้มมันก็ใส่ถุงไว้อะ
เราเผ็ดจิ
ไม่
ไม่ให้ตำหุงน้ำแรงบ่
โอ้ตำซั่ว
อย่าเปิดห่านดิ
มันเห็นเนาะ
เห็นแล้วไปเปิดห้าง
เห็นแล้วงามนี่นะเรื่องนั้นโบราณ
เปิดห่าน ขายตำหุงใส่หอยเชอรี่ยำแรงหอย ขายดีแต่น่าจ้ะ
ไปไปแล้วจ้ะ ได้จะเงี้ยนะบ้านเมื่อละ
เอามันกันเนาะ มีอยู่ยำมันกัน
จิ้มน้ำไหม
ไม่ได้ขายอ่ะมา
สองนะ ไปตำ
หาน้ำเถอะฮะ มาหาน้ำเถอะ
มันน่ะ เอามาต้มมา ต้มมากระเทียม จะไม่ย่างมัน เกลือกับพริกไทยนะ
นี่ว่ะ
เที่ยวตัวหาตัว
เนี่ย เนี่ย
อืมมันก็เกาะ
มันตัวใหญ่เนาะมันตัวน้อย เมืองยัง แน่เรียละ อ่าฮะ หมูกำลังกินอยู่เด้อ
โอ้ไข่ปลาถึงท้อง พ่อของยังอ่ะ
น้ำบกเลย
ยาวเลย
น้องเนาะพักคลิปไปก่อนเดี๋ยวโตคลิปอีกโลกพี่น้องเลย เขาเมื่อยกินก่อน
ต่อย
<laughs> ยันว่าคนอายวะเห็ดคำใหญ่วะเนาะ
ต่อยว่า
ทางนั้นยังบ่ทันยาอยู่ทางนี้ก็มาเลยพี่
ขนาดกับหัวเหมาะนึงนี่กัน
พากันยาบ่ได้ว่าแต่เพชรเด้อเพิ่นน่ะ
อ่า
จะขี่บืนไปบืนมาอยู่ได้อีกนายนะ
ว่าแต่เพชรกินน้ำลางโม่ยามลางโม่
แต่บ่ อืมมาด่าตามกินไหม
ตามให้กินเลย บ่บ่มื้อหนาวมื้อนี่แหละ
เฮ้ยเนาะ
ไรน้ำใกล้น้ำ
มื้อนี้อะตำกินอีกเด้อเพิ่นว่าตำกินจังเด้อเรื่องแท้มื้อละเทื่อกันยังพอแห้งเลย
นี่กินเลยเด้มื้ออื่นก่อน
มักได้เห็นมักเฮ็ดเลย
นะ เอ้า
น่ะเนาะเด้อเด้อเด้อบายบาย
กินน้ำลายเดี๋ยวฝนสิตกได้นี่
บายป้าเด้อบาย
เออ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 โอ้ยอยากเลย
บา ย
เสือตื้อจะเชะอยู่
เพิ่นใส่สายลุงเด
ส่งกับบ่ใช่
เห็นบ่น้ำได้เพิ่นกะ
้
ว้า
ดีน้ำลายจะเป็นปวก
บา
ว่าล่ะมันว่าซะ
ย บาย
มันว่าเป็นแท้ๆเด
บายป้าผู้ลูก้บายบายป้าลุงผู้ลูก
บ๊ายบายป้าก่อนนะ
บายบายป้าลุงผู้
ก็หน่อยมอนอนเนี่ยนี่ตื่นแต่ถึงเติบเลย
หัวเปียกหัวเปียกเต็มในเพิ่นฮ้อนนะ
อืมนอนเลย เหม็นเหม็นนั่นมอนเพิ่นนอน
ไปใช้ดุไปใช้ไล่ไก่ดูไล่ไก่ดู
มันเหือใช่
เอาละใกล้ละใกล้
น่ะ ไล่ไก่
ไอ้หาเดียวอยู่ละใกล้เอ้ยย่าไปบายเพิ่นเนี่ย เฮ้ย โอ้ยแสะช่างดี
นี่นะนี่นะไก่อยู่ทางนี้
คนน้อยๆแต่งๆน้อยๆนี่
ไก่อยู่ทางนี้นี่นะไก่ทางหลังนี่ พี่พี่พี่
คนเตี้ยๆชันๆเนี่ยมึงแน่ปอกอยู่
ไล่ดู นี่เนาะไก่น่ะเชื่อ
ใส่สีหุ่งชัก
ไล่ได้ลูกน่ะ
คนนั้นมืดใส่สีหุ่ง คนบ่มีผมใส่กระโปรงโว้ยผู้สาวเว้ย ว่านะคือเห็นงามแท้นี่ใส่กระโปรง
เห็นงามด้วยหันหันไหนป้าบอกด้วยหันงามน่ะ
คือเห็นงามแท้เบิ่งค่ะ
ขนาดเฮ็ดดูดมือเลยนี่
หลุดมือตุ้ยหันได้เนาะตกหันได้ลานนะ
แตกไปเลย เอาจะเจอ
ว่าล่ะแตกต้อยแล้วเรียบร้อยแล้วบัดนี้
แตก แล้ว
ไป
เอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนนะ
พักกับบ่เก็บอ่ะ
ชิมานอนบ๊ายบายป้าลุงก่อน
มานะให้กินหัวปลานะ
เอาอันนั้นนะครับ
เอ้าหาเดียวยังบาทเอ้า
เอาอะไรใกล้เลย พี่นะ
จับเอาไปแล้วจับเอาไก่ไป
พี่น่ะมันนั่งเบิ่งให้นี่เอา
อึ๊บ
พี่นะเชื่อเชื่ออะไรด้วยนี่
<laughs> ตาตีมก็แก่งอยู่เอ้ยเนาะสะ
โอ้ยมันไปเลย
เว้ย แล้ว <laughs> เผ็ดแห้งบ่
แค่ปะ
เผ็ดแห้งบ่
เพื่อนออกไม่เสียปะ
เห็นว่ากินคือเผ็ดขึ้นนั่นแท้สิดอก มาแต่เผ็ดเผ็ดเพิ่นว่า
บ่ได้บ่หามือเอาบ่ได้บ่หา
ว่าแต่ว
ปักก็บ่ไว้ติ
คันตีนเจ้าเคยน่ะดีดินดึงดอง
บ่ไก่ไก่
เออได้ไกลบ่
อืม
เออตะกี้ว่าเพิ่นคันตีน
ไก่ไก่ไป
<laughs> คือตูที่อันตีนทูตูดๆอยู่ว่าล่ะ
อ่าอ่า ได้ไหม
ยังนักกว่าร้านอีกใช่ละ
ไป
เอาไปเติบบ่
ได้ไปไปใกล้ปะ
ได้บ่
มึงเนี่ยซ้ำแข้งอันซ้ำแคนนี่น้องนะ <laughs>
ล่างบ่มือลูก
นั่ง
ล้างน้อง
โอ้ไป
โอ้ย
โอ้ไปดิ
มันไปเบิ่งไก่
มา
น้องสิเบิ่งไก่นะคะมึงเนี่ยบางน้องนะมินเด้
อันนั้นเบิ่งไกลไป มาเบิ่งเลย
มาสิอุ้มไปเบิ่งใกล้ๆมา
ขึ้นไป
อยากไปน้ำเลย ไปไปจะเอาไปดินไป อ่ะดมเย็นดิจ้อยนะฮะไป
อ้าว
อ่ะ มา
เออ
เด้อ
พอยีเสียทองมายังมาเมื่ออยู่
มาดอก
ว้าวเพิ่นโทรมาเลย
เย็นบอลมาพร้อมกันพร้อมกันว่านะ
อ่าไปไปอ้าวพาน้องดมได้ลูก
มากินตำมะฮุงไปใช้ ลง ลงวัดนี่
อยู่ไว้อยู่ไว้อยู่ไว้ อันนี้
ว่าเพิ่นโทรมาแล้วป้าลุงเอ้ยเนาะเดี๋ยวทางเพิ่นอินเตอร์ก็สิได้ขึ้นไป
เจ้าจักอยู่บ่สบอนไปเอานะ
หาพ่อเพิ่นแหละพ่อเพิ่นมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอามือซิปนะ
เฮาก็สิได้
บ่เคยไปเอาบ่
ล่ำลาพี่น้องเลยจ้ะเนาะ
อืม
เตอก็สิเมื่อปะแล้วกินตามห้องเรียบร้อยแล้ว
เอาของน้อง ไปเอากันไปนะแม่
อยู่นี่นะบอลปั๊มน้ำมันบอลซี
ขอจบคลิปซำนี้แหละจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
จะพา
พี
อ้าวน้อง
จับจับ
น้องดมน้องดม
สบายดีป่ะลุง
อ่ะสบาย
เอาเอาส่ง
สบาย
ดี
แขนยาว
ป่ะลุง
สบายดีเอาบ๊ายบายบ๊ายบาย
ลงมาให้ในชาส่งแขนยาว
บ๊ายบายนี่ลูกบ๊ายบายนี่บาย
ส่งยินอัน
บ๊ายบายบ๊ายบายป่ะลุง
บ๊ายบายบ๊ายบายอ่ะ
เก่าท่านได้ซักก็ได้
สบายดี
เด้อไปได้อพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีไปเด้อไปเด้อไปเด้อ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายป่ะลุงไปก่อนเออ
ไม่ได้ใส่ส่งแขนยาวนี่
เออในบายได้ทั้งนั้นกัน โอ้ยเก่งเก่งเก่ง
มือบ๊ายบาย จุ๊มือมื
<laughs> มือลอยเลย
อ
บ่เอาส่งแขน